Earth Sakura Film.
ตอนนักเรียนใหม่ผู้นิสัยไม่ดีตอนเดียวจบ ไลค์ Subscribe กระดิ่งการแจ้งเตือน เรื่องนี้ขอขอบคุณเนื้อเรื่องบางส่วนจากช่อง Weekly tangkwa นะครับ ลินินเป็นหัวหน้าห้องสาวและดาวโรงเรียนที่มีหน้าตาสะสวย เป็นผู้หญิงที่ perfect บ้านรวย เธอมีความใจดี ความอบอ้อมอารี และความเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และทั้งเธอยังมีผลการเรียนที่ดี สอบได้ที่หนึ่งของห้องตลอด 6 ปี จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะมีเพื่อนรายล้อมอยู่เป็นจำนวนมาก
อ้าวลินิน วันนี้มาเร็วจังนะเธอ
หรอ ฉันว่ามันก็ปกตินะ เพราะฉันก็มาเร็วอยู่แล้ว
อ้าวหวัดดีลินิน
หวัดดีลินิน
ไฮลินิน
จ้าเพื่อนๆ
อย่างที่เห็นครับ มีแต่คนรักลินิน จนกระทั่งวันหนึ่งชีวิตเธอได้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้า
สวัสดีค่ะ เราชื่อเนลินนะ เราเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ฝากตัวกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ
และนี่คือเด็กนักเรียนใหม่ เธอมีชื่อว่าเนริน เมื่อก่อนตอนที่ไม่มีเนริน ลินินก็มีเพื่อนรายล้อมอยู่เป็นจำนวนมาก แต่พอมีเนรินเข้ามา เพื่อนของลินินก็ได้หายไปในพริบตา จึงทำให้ในเวลาช่วงกลางวัน ลินินต้องไปนั่งกินข้าวในโรงอาหารเพียงแค่คนเดียว ไม่พอข้าวของอุปกรณ์การเรียนของลินินก็ได้ถูกฉีก ถูกหัก ถูกทำลาย
เอ๋สมุดฉันมันฉีกขาด หายไปตั้งครึ่งหน้าเลย ฉันพอรู้แล้วว่าใครทำ
ด้วยความสงสัยและความโกรธ ลินินจึงเข้าไปหาเนรินและได้สอบถามบางอย่าง
เนลิน เธอใช่ไหมที่เป็นคนทำลายอุปกรณ์การเรียนของฉัน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะยี่เด็กใหม่
เอ๋ลินิน เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมเธอต้องทุบโต๊ะฉันด้วย ฉันไม่รู้อะไรเลย
เนรินเธอเป็นคนทำนั่นแหละครับทุกคน แต่เธอได้บีบน้ำตาจระเข้เพื่อเรียกร้องเสียงข้างมาก
ลินิน เธอก็ใจเย็นหน่อยก็ได้ เพื่อนเขาก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอ่ะเออใช่
เออจริง
โอเค ในเมื่อที่ทุกคนไม่เชื่อฉัน ก็แล้วแต่เลย ฉันไปแล้ว
หลังจากนั้นลินินก็ไม่เคยมีเพื่อนอีกเลย ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่ลินินกำลังเตรียมตัวกลับบ้าน ลินินก็ได้พบเนลินมองรุ่นพี่คนหนึ่ง ด้วยสายตาแปลกๆ เหมือนว่าเธอจะชอบรุ่นพี่คนนั้น และในเย็นวันนั้นเอง ลินินก็ได้เอาจดหมายรักไปวางไว้บนโต๊ะของเนลิน ซึ่งมันเขียนขึ้นโดยลินิน และเนลินคิดว่ารุ่นพี่เป็นคนเขียนให้เธอ
อุ๊ย เย็นนี้เลยเหรอคะรุ่นพี่ เว้บนดาดฟ้าด้วยสินะ ดีใจจังเลย
แต่ทว่าในเย็นวันนั้นเอง พอเนลินได้ขึ้นมาที่จุดนัดพบ ก็กลับไม่พบรุ่นพี่คนนั้น แต่ดันพบเจอกับลินินที่ยืนหันหลังให้เธออยู่
หรือว่าเธอจะเป็นคนเขียนจดหมายให้ฉันล่ะ ลินิน
ใช่
เธอทำแบบนี้ไปทำไมล่ะ ลินิน
ก็เพื่อความสะใจของฉันไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ รุ่นพี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอเนี่ย หล่อปะล่ะ เห็นแก่ตัวกดขี่เพื่อน
และแถมยังรังแกฉันอีก
หลังจากนั้นลินินที่เป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารัก เธอก็ได้เปลี่ยนไปเป็นปีศาจหน้าตาพิลึกกึกกือ เธอได้ชักลูกซองออกมาหนึ่งกระบอก และรัวกระสุนใส่เนรินแบบไม่ยั้งมือ ในขณะที่เนลินยังมีชีวิตอยู่ลินินได้กัดกินร่างของเนลิน ในเสียงกรีดร้องยังมีเสียงหัวเราะของลินินอยู่ด้วย
เด็กหญิงลินินคะ
อาจารย์จะมาช่วยหนูแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเธอแบ่งส่วนที่เหลือให้อาจารย์ด้วยนะ
เรื่องนี้นะครับพี่ Earth เอามารีเมคจากพี่ tangkwa นะครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับ